เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทางวิทยุจุฬา จุฬาRadio Plus 101.5 ชยากรกำโชค รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับตลาดอาหารและเครื่องดื่มฮาลาลทั่วโลกมีมูลค่ากว่า 48,000 ล้านบาท และมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ 20% หรือว่าตลาดโตกว่าปีละ 16,000 ล้านบาทนะครับไทยเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกอาหารฮาลาลลำดับที่ 11 ของโลกครับ มีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 2.5% ของมูลค่าตลาดอาหารฮาลาลโลก นี่คือโอกาสของประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟัง ไทยตั้งเป้าหมายเป็นผู้นำในการผลิต การแปรรูป การส่งออก และการพัฒนาสินค้าเกษตรและฮาลาลที่ได้รับความเชื่อมั่นในระดับสากลภายในปี 2570 ครับผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่กำหนด 5 แนวทางด้วยกันนะครับ ได้แก่การเพิ่มศักยภาพหน่วยงานรองรับมาตรฐานฮาลาล สร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าด้วยมาตรฐานฮาลาลไทย วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เสริมสร้างองค์ความรู้ในการผลิตและบริหารจัดการตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงผู้บริโภค เพิ่มศักยภาพทางตลาดและโลจิสติกส์ และยกระดับความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศครับ คุณผู้ฟังครับ จุฬาเองก็จัดตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่มีส่วนผลักดันให้ไทยเป็นผู้นำในการผลิตอาหารฮาลาลระดับโลกนะครับ ผ่านการพัฒนาการวิจัยและนวัตกรรมที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าและอาหารฮาลาล อย่างเช่นล่าสุดก็ได้เปิดตัว Strip Test ชุดตรวจสอบการปลอมปนเนื้อสัตว์ต้องห้ามในอาหารฮาลาลแบบฉับไว ใช้งานง่ายครับ ได้ผลแม่นยำด้วยตรวจหา DNA สัตว์ได้ถึง 5 ชนิด พร้อมกันในการตรวจเพียงครั้งเดียว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คิดค้นนวัตกรรม Strip Test ชุดตรวจหาเนื้อสัตว์ปลอมปน ที่ผู้บริโภคและผู้ประกอบการผลิตอาหาร สามารถตรวจสอบการปนเปื้อนในอาหารได้ด้วยตนเอง และตรวจสอบการปนเปื้อนเนื้อสัตว์ต้องห้ามในอาหารฮาลาลแบบฉับไว ใช้งานง่าย ได้ผลแม่นยำ ตรวจหา DNA สัตว์ได้ถึง 5 ชนิดพร้อมกัน ในการตรวจเพียงครั้งเดียว นายอาณัฐ เด่นยิ่งโยชน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่านวัตกรรมนี้ตอบโจทย์ความกังวลเรื่องอาหารให้กับผู้บริโภคมุสลิมและบุคคลทั่วไปได้อย่างแน่นอน Strip Test อาศัยหลักการทำงานของการตรวจวิเคราะห์ DNA เป้าหมายจึงทำให้ผลตรวจสอบที่แม่นยำถูกต้อง 100% ภายใน 3 ชั่วโมงเร็วกว่าส่งตัวอย่างไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการที่ปกติจะใช้เวลาประมาณ 1-5 วันทำการนอกจากนี้ยังใช้งานง่ายราคาถูกและสะดวกอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถตรวจหาการปนเปื้อนของสัตว์ต้องห้ามในอาหารพร้อมกันในการตรวจเพียงครั้งเดียวได้ถึง 5 ชนิดได้แก่สุกร สุนัข แมว หนู และลิง ทั้งยังใช้ในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์อาหารได้ทั้งอาหารสดอาหารแปรรูปและวัตถุดิบอื่นๆด้วยมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้บริโภคมุสลิมและประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารสามารถตรวจสอบอาหารได้ด้วยตนเองช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยและสบายใจในการบริโภคอาหารฮาลาลของทุกคน นวัตกรรมชุดตรวจ Strip Test ในอาหารฮาลาลพัฒนาต่อยอดจากเทคโนโลยี HRMA ที่ใช้อยู่ในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ฮาลาลเพื่อตรวจสอบการปนเปื้อนของสัตว์ต้องห้ามในอาหารฮาลาลที่ผ่านมาศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังได้ให้บริการสาธารณะเช่นการตรวจสอบแหล่งที่มาของเจลาตินตรวจสอบสัดส่วนกรดไขมันและตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ ปัจจุบันผู้ใช้ Strip Test ยังจำกัดแค่ผู้ประกอบการหน่วยงานตรวจสอบอาหารฮาลาลและผู้บริโภคบางรายที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์แต่ในอนาคตด้วยการสนับสนุนงบประมาณวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนร่วมกับบริษัททะเลโนมะ DNA Professional จำกัดซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดลันศาสตราจารย์ดร.สุวิมล กิรติพิบูลและคณะผู้วิจัยหวังจะผลักดันให้นวัตกรรมนี้เข้าถึงมุสลิมและประชาชนทั่วไปโดยวางแผนจะจำหน่ายชุดตรวจ Strip Test ในราคา 300-500 บาทซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าการตรวจห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ถึง 10 เท่า
Chula Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬานะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมชยากรกำโชคกับจุฬาปริทรรศน์ทางวิทยุจุฬาครับ คุณผู้ฟังครับอาหารปลอมปนเนื้อสัตว์ต้องห้ามในบทบัญญัติศาสนาเป็นข้อห่วงใยสำคัญของมุสลิมทั่วโลกนะครับจากข้อมูลก็พบว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ตรวจพบเนื้อสุกรปลอมแปลงในเนื้อวัวครับอินโดนีเซียก็จะพบเนื้อหนูเจือปนในอาหารในเวียดนามเองก็จะพบเนื้อสุนัขปนเปื้อนครับขณะที่ออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียปรากฏอาหารฮาลาลปลอมปนเนื้อจิงโจ้ครับ การปลอมปนดังกล่าวไม่เพียงผิดข้อกำหนดทางศาสนาอิสลามเท่านั้นนะครับแต่ยังส่งผลต่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามครับเราจะพูดคุยในประเด็นนี้นะครับรวมถึงพูดคุยถึงรายละเอียดของงานวิจัย Strip Test ที่ได้เกริ่นไปในข่าวนะครับกับคุณอาณัฐ เด่นยิ่งโยชน์ท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับคุณอาณัฐ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับก่อนที่จะเข้าประเด็นงานวิจัยนะครับก่อนอื่นอยากจะให้คุณอาณัฐนั้น อธิบายหน่อยว่าอาหารฮาลาลนี้มันเป็นยังไงกันแน่ครับเพื่อความแบบตั้งต้นก่อนที่จะคุยกันวันนี้
ได้ครับนะครับฮาลาลนะครับเป็นคำในภาษาอาหรับิกนะครับแปลว่าอนุมัตินะครับถ้าเกิดเอาฮาลาลเนี่ยไปรวมกับอาหารใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นอาหารฮาลาลซึ่งก็หมายความว่าอาหารที่อนุมัติให้คนมุสลิมบริโภคได้นะครับหลายคนเนี่ยก็เข้าใจผิดว่าอาหารฮาลาลเนี่ยคืออาหารมุสลิมใช่ไหมครับพอนึกถึงว่ามันคืออาหารมุสลิมมันก็จะนึกถึงข้าวหมกไก่ซุปหางวัวแกงมัสมั่นแต่ตามจริงแล้วเนี่ยอาหารฮาลาลเนี่ยเป็นอะไรก็ได้แต่ขอแค่อย่าให้มีสิ่งต้องห้ามที่ขัดกับหลักการศาสนาอิสลามครับ
ครับสิ่งต้องห้ามที่ว่านี้คือประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆแล้วที่พวกเรารู้จักกันนะครับก็อย่างเช่นห้ามมีสุกรนะครับห้ามมีเหล้าเครื่องดื่มมึนเมานะครับรวมถึงสัตว์ต้องห้ามอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของเนื้อหมาเนื้อแมวหรือเนื้ออะไรก็ตามที่ระบุไว้ในมาตรฐานอาหารฮาลาลของประเทศไทยครับ
ครับที่ผ่านมาชาวมุสลิมหรือว่าผู้รับประทานอาหารฮาลาลนี้พบปัญหาอะไรบ้างครับคุณอาณัฐจึงเป็นที่มาของงานวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์
ครับผม
อาหารฮาลาลของจุฬาเนี่ยครับ
ก็จากประเด็นปัญหาอย่างที่ล่าสุดนะครับในปีที่แล้วนะครับในช่วงโควิดระบาดเนี่ยก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ระบาดควบคู่กับโควิดเลยก็คือเรื่องของการปลอมปนเนื้อหมูนะครับโดยการเอาเนื้อวัวเนี่ยเอาเนื้อหมูเนี่ยไปปลอมเป็นเนื้อวัวนะครับขายให้กับคนมุสลิมซึ่งคนขายเนี่ยก็เป็นมุสลิมเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่รู้แหล่งที่มานะครับเขาก็เลยเหมือนรับมาจาก ในหน้าอีกทีนึงแล้วก็เอามาขายบอกว่าเป็นเนื้อวัวแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเป็นเนื้อหมูเอามาผสมเลือดวัวนะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ทำให้เกิดพี่น้องมุสลิมรวมถึงคนทั่วไปเนี่ยไม่สบายใจว่าเนื้อที่กินอยู่เนี่ยเป็นเนื้ออะไรนะครับทำให้เกิดแบบว่าแนวคิดที่จะพัฒนาชุด
อืม
strip test ขึ้นมาแต่ด้วยความที่เราเป็นจุฬานะครับเราจะพัฒนาตรวจแค่สปีชีส์เดียวเนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมเราก็เลยทำไปเก็บข้อมูลนะครับพบว่าในต่างประเทศหรือในประเทศไทยเนี่ยมันมีการปนเปื้อนเนื้อสัตว์อื่นๆมากกว่า1ชนิดก็เลยทำเป็นที่มาของการตรวจวิเคราะห์5ชนิดด้วยกันนะครับ
ครับ ครับนวัตกรรมที่ผลิตนี้คือเรียกว่า Strip Test นะครับเป็นชุดตรวจสอบการปลอมปนเนื้อสัตว์ต้องห้ามในอาหารฮาลาลแบบฉับไวด้วยใช้งานง่ายแม่นยำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจุดแข็งสำคัญก็คือสามารถตรวจ
ใช่ครับผม
DNA สัตว์ได้ถึง5ชนิดพร้อมกันในการตรวจเพียงครั้งเดียวอยากจะให้อธิบายกลไกการทำงานให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ได้ครับก็คือชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดที่เขาเรียกว่าเป็น multiplex นะครับ multiplex strip test ก็คือแบบว่าตรวจพร้อมกัน5ชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสุกรสุนัขหนูแมวนะครับลิงนะครับแล้วเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคนิคทางด้าน DNA นะครับหรือที่เกิดรู้จักกันในนามวิทยาศาสตร์ก็คือเป็น Nucleic Acid Lateral Flow Assay นะครับก็คือจะอาศัยหลักการทาง
ครับ
chromatography นะครับแล้วก็จะมีการ hybridization แล้วก็จะทำบนแผ่น membrane นะครับแล้วก็เราจะมีการติดตัวตรวจติดตามไว้บนแผ่น membrane นะครับแล้วก็เราจะต้องมีการสกัด DNA แล้วก็เอา DNA นั้นมาเพิ่มปริมาณแล้วก็เอามาตรวจวัดด้วยชุด strip test ของเราถ้าเกิดมันมีการปลอมปนสัตว์ประเภทไหนอยู่ในตัวอย่างอาหารของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นแถบขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ราคาแพงเหมือนในห้องปฏิบัติการครับ
คุณอาณัฐและทีมวิจัยใช้เวลาในการคิดค้นประดิษฐ์ Strip Test ตัวนี้นี่ใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ก็คือในการวิจัยนะครับก็ใช้เวลาเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดพอเราเข้าใจประเด็นปัญหาเนี่ยเราก็เอามาคิดเป็นโจทย์วิจัยแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนในการที่จะวิจัยครับแต่ที่มันใช้มันจะมีเวลาหลังจากนั้นก็คือในช่วงของการเขาเรียกว่าทดสอบเขาเรียกว่าความใช้ได้ก็คือ validation ก็คือจะดูว่ามันเนี่ยเอามาใช้จริงกับตัวอย่างอาหารได้จริงไหมเราก็ต้องมีการที่จะเอามาทดสอบว่าถ้าเกิดเรามีการปนเปื้อนไปเนี่ยมันจะตรวจเจอไหมอันนี้ก็จะมีการใช้เวลาอยู่แต่ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมในการที่จะ จดลิขสิทธิ์หรือว่าเตรียมความพร้อมในการทำเชิง commercial ต่อไปครับ
ตอนนี้ก่อนหน้านี้นะครับไปทดสอบจริงแล้วกับกลุ่มเป้าหมายที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมเราได้มีการเก็บตัวอย่างนะครับเก็บตัวอย่างในท้องตลาดกว่า300ตัวอย่างนะครับเอา มาวิเคราะห์ด้วยกับชุด strip test ของเราก็คือเก็บมาก็คือไปเก็บไปซื้อตามห้างหรือว่าเก็บตัวอย่างที่ต้องสงสัยเนี่ยไปแล้วก็เอามาสกัด DNA แล้วก็เอามาตรวจพบมาตรวจด้วยชุด strip test เนี่ยก็พบว่าชุด strip test เนี่ยมีความแม่นยำมีการตรวจเจอเนื้อสุกรในอาหารที่ไม่คาดว่าจะมีสุกรด้วยนะครับแล้วก็
อืม
เราพอตรวจเจอเสร็จแล้วเราก็เอาผลไปยืนยันกับวิธีทางห้องปฏิบัติการซึ่งก็ให้ผลที่สอดคล้องกันว่ามันตรวจพบแสดงให้เห็นว่าชุด strip test เนี่ยมีความถูกต้องมี specific ที่สูงที่เทียบเท่ากับวิธีในห้องปฏิบัติการเลยครับ
ครับเมื่อสักครู่คุณอาณัฐพูดว่าจะขยายผลในเชิงพาณิชย์ด้วยมีแผนยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็คือในอนาคตเดี๋ยวเราก็จะ เราเป็นโครงการวิจัยนะครับที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสวกนะครับเราก็จะต้องไปร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับที่จะทำเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการสกัดขั้นตอนการเพิ่มปริมาณ
ครับ
DNA รวมถึงการตรวจวัดด้วยชุด strip เนี่ยแล้วก็ไปทำการตลาดแล้วก็เตรียม นำไป ขายเชิง commercial นะครับให้กับผู้บริโภคนะครับรวมถึงให้กับทาง ให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้านการรับรองฮาลาลนะครับแล้วก็ภาคเอกชนหรือว่าบริษัทที่ต้องการที่จะส่งตรวจวิเคราะห์ก็คือสามารถที่จะตรวจได้ด้วยตัวเองในโรงงานของเขาก่อนว่าอาหารเขาหรือว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยมีการปนเปื้อนอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับพูดถึงการเข้าถึง Strip Test ตัวนี้ในอนาคตนะครับต่อไปเนี่ย
ครับผม
ใครบ้างที่จะสามารถใช้งานชุดตรวจ สิ่งปลอมปนในอาหารฮาลาลที่ทางคุณอานัทเนี่ยได้คิดค้นมาในอนาคตนะครับ
ครับผมหลักๆแล้วเนี่ยชุดเนี่ยที่ผมอยากที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์พัฒนาขึ้นมาเนี่ยหลักๆแล้วเราก็คืออยากจะให้ผู้ประกอบการนะครับคือเขาจะได้ใช้เองได้อย่างเช่นสมมติเขาผลิตอาหารฮาลาลเนี่ยเขาจะไม่ต้องเสียเวลามาส่งตรวจวิเคราะห์ทางห้องแลบที่อย่างเช่นตรวจหา DNA สุกรเนี่ยใช้เวลาก็คือ7วันแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ 3,000 บาทแต่ถ้าเกิดเขามีชุดเนี่ย
อืม
ไปตรวจเองสกรีนเบื้องต้นที่โรงงานเนี่ยเขาลดค่าใช้จ่ายเขาลดลง10เท่าเหลือแค่ชุดละครั้งละ300บาทอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงในอนาคตเราจะพัฒนาให้ง่ายกว่านั้นมีวิธีการสกัด DNA ที่ง่ายขึ้นให้กับผู้บริโภคเนี่ยสามารถใช้เองได้ด้วยอย่างเช่นเขาไปกินอาหารที่ร้านอาหารถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจเขาก็หยิบชุด strip test ขึ้นมาแล้วก็ตรวจอะไรแบบนี้เราอยากจะทำให้มันเหมือนชุดตรวจครรภ์ที่สามารถตรวจกันได้ง่ายๆเลยครับแต่ในเรื่องของการที่ทำให้มันแบบ
ครับ
rapid จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะพัฒนาขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนการสกัดให้มันง่ายขึ้นด้วยครับ
โอ้ก่อนหน้านี้กว่าที่จะการันตีได้ว่าอาหารที่จะรับประทานเนี่ย หรือว่าผู้ประกอบการที่
ครับผม
ทำด้านอาหารเนี่ยครับอาหารฮาลาลเนี่ย
ครับผม
จะการันตีว่ามันเป็นอาหารที่ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่าเนี่ยต้องไปตรวจในแล็บอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือสมมุติถ้าเกิดเวลาที่เขาจะขอการรับรองตราฮาลาลติดที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาจะต้องไปติดต่อที่คณะกรรมการอิสลามแต่สมมุติถ้าเกิดเขามีวัตถุดิบต้องสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจเนี่ยคณะกรรมการอิสลามเขาก็จะมาส่งให้เราตรวจว่ามีการปลอมปนหรือปนเปื้อนสัตว์ต้องห้ามหรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ขัดกับหลักการหรือเปล่าครับเขาก็จะส่งมาตรวจที่เราก็คือส่งมาตรวจที่จุฬาก็ได้หรือหน่วยงานห้องปฏิบัติการอื่นๆก็ได้ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ5วันทำการแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงแต่ถ้าเกิดเราทำพัฒนาชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วยของการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการด้วยเขาสามารถสกรีนเบื้องต้นเขาไม่จำเป็นต้องมาส่งตรวจทุกตัวอย่างเหมือนสมัยก่อนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ฟังดูแล้วนี่คุยกับคุณอนัทมาเนี่ยมันส่งผลเชิงบวกมากๆนะครับกับอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลไทยที่ตอนนี้ก็พยายามขับเคลื่อนเนาะตัวเองให้มันโตขึ้นตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 11 ของโลกนะครับถ้าพูดถึง
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
Market Share ก็คือมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 2.5% ของตลาดอาหารฮาลาลโลกเลยนะฮะ
ครับผม
คุณอนัทมองว่าเมื่อ Strip Test ตัวนี้มันใช้งานได้จริงแล้วเนี่ยมันจะส่งผล เชิงบวกอย่างไรบ้างต่ออุตสาหกรรมอาหารฮาลาลของไทยครับ
ครับผมว่าเชิงบวกเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็คือเราเนี่ยพอเรามีชุดตรวจที่มันเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยก็จะสูงขึ้นเพราะว่าคือเหมือนมีการลดต้นทุนแล้วผู้ประกอบการเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในการไปแข่งขันในเวทีโลก
ครับ
ก็คืออาหารฮาลาลของเรามีคุณภาพเพราะว่าเรามีการตรวจเช็คไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วไปพบการปนเปื้อนแต่ของเราก็คือทุกอย่างจะถูกการสกรีนถูกตรวจสอบไปก่อนสร้างแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้เข้ากับประเทศเข้าประเทศไทยนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยในส่วนของผู้บริโภคที่รับผลกระทบก็คือจะได้อาหารที่มีคุณภาพดีเพราะว่าอาหารนั้นถูกตรวจเช็คคุณภาพมาแล้วว่าจะไม่มีการปลอมปนนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานรับรองฮาลาลเนี่ยก็มีเทคนิคที่รวดเร็วในการที่เขาใช้ในการตรวจสอบเวลาที่เขาไป audit โรงงานที่เขาจะขอการรับรองฮาลาล
ครับ
เขาไม่มั่นใจเขาก็เอาชุดของเรามาตรวจได้เลยอะไรทำนองนี้ครับมันก็จะน่าจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับประเทศไทยอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยครับ
ฮะ ครับที่ผมอยากทราบเลยครับว่าประเทศที่เป็นเจ้าตลาดตอนนี้อาหารฮาลาลเนี่ยเขามีมาตรฐานหรือว่ามีระบบตรวจสอบที่มันเข้มขนาดไหนครับตอนนี้ฮะ
คืออย่างประเทศที่เป็นประเทศส่งออกอาหารฮาลาลหลักๆก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศบราซิลประเทศอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็จะมีห้องปฏิบัติการของเขาแต่ถามว่าคือถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของฮาลาลแห่งแรกของโลกซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการมีห้องแลบในประเทศไทยจะถือว่าเป็นห้องแลบที่มีความทันสมัยและก็มีศักยภาพนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อย่างเราก็พยายามที่จะไต่เต้าในการส่งออกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับด้วยการที่เรามีวิทยาศาสตร์ฮาลาลนำร่องเนี่ยเราใช้สโลแกนที่ว่าศาสนารับรองวิทยาศาสตร์รองรับเราควบคู่กันระหว่างหน่วยงานศาสนากับหน่วยงานวิทยาศาสตร์นะครับทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งในเวทีโลกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีชุดนี้มันก็ยิ่งเพิ่มความเข้มแข็งทำให้ประเทศ อื่นๆเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพและทำให้เกิดการร่วมที่จะมาลงทุนในประเทศไทยว่ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยได้อาหารฮาลาลที่มีคุณภาพได้กระบวนการผลิตที่ถูกต้องอะไรทำนองนี้ครับ
ครับเมื่อกี้คุณอาณัฐพูดมาผมสะดุ้งไปประโยคนึงผมเพิ่งทราบนะครับว่า
ครับผม
<laughs> ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬาเนี่ยเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลกเลยครับ
ใช่ครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลกครับ
ฮะฮะ
มีคนเคยถามว่าทำไมถึงเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่มุสลิมก็คือเหมือนว่าอาจารย์วินัยเนี่ยที่เป็นผอ.ท่านเคยบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศมุสลิมดังนั้นเนี่ยคนมุสลิมเขาก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองเขาก็เลยจะต้องมีการตรวจสอบมีการใช้ชีวิตอย่างเฝ้าระวังทำให้เกิดเป็นที่มาของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วนะครับที่แบบว่ามีเหตุการณ์หนึ่งว่ามีผู้บริโภคเขาสงสัยว่าในเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีการใส่น้ำมันหมูหรือเปล่ามันก็เลยเป็นที่มาของอาจารย์วินัยที่เขาได้มาพัฒนาเทคนิคในการตรวจสอบนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ครับแล้วมีบทบาทพันธกิจสำคัญอย่างไรบ้างครับคุณอาณัฐ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับก็คือเป็นหน่วยงานของจุฬาลงกรณ์นะครับก็คืองานหลักของเราก็คือเป็นงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับพัฒนางานวิจัยพัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะครับเพิ่มการแข่งขัน เพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันให้กับประเทศไทยด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับหลายคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าศูนย์ฮาลาลศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬาเนี่ยเป็นหน่วยงานให้การรับรองฮาลาลแต่ตามจริงแล้วเนี่ยศูนย์ฮาลาลของเราเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้รับรองฮาลาลเป็นหน่วยงานเพียงแค่ support การรับรองฮาลาลของคณะกรรมการอิสลามนะครับเราจะเป็นห้องแลบ
ครับ
ในการตรวจวิเคราะห์ให้กับคณะกรรมการอิสลามแล้วก็ผู้บริโภคเวลาผู้บริโภคผู้ผลิตเวลาที่เขาสงสัยหรือว่าต้องการที่จะตรวจวิเคราะห์ครับ
ก็คือใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นี่แหละเนาะมา support การการันตีคุณภาพอาหารฮาลาลว่ามันถูกหลักศาสนาหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่คุณอนัทพูดถึงอาจารย์วินัยนะครับท่านคือรองศาสตราจารย์ดร.วินัยดาลันนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับโอ้มีคำถามอยากถามอีกเยอะมากน่าสนใจมากๆครับศูนย์นี้
ใช่ ครับผม ครับผม ได้ครับ
แล้ว นอกจาก Strip Test ตัวนี้แล้วนะครับยังมีงานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมอื่นๆที่ศูนย์ดำเนินการแล้วแบบประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะนำเสนอคุณผู้ฟังตอนนี้ไหมครับ
ครับผมอย่างล่าสุดนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาปี 2563 เนี่ยเราก็ได้รับรางวัลเลิศรัฐนะครับในผลงานที่ชื่อว่า H Number นะครับเป็นนวัตกรรมระบบค้นหาวัตถุเจือปนอาหารแม่นยำเพื่ออนาคตเพื่ออุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็คือ
ครับ
ถ้าเกิดคนในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาจะมี E number ก็คือเป็นวัตถุเจือปนอาหารอย่างเช่นพวกเจลาติน emulsifier อะไรต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่รู้ status ของมันว่ามันมาจากแหล่งที่ฮาลาลหรือเปล่าทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจึงทำเป็น H number ขึ้นมาก็คือไปวิเคราะห์ว่าวัตถุเจือปนอาหารแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนที่มี status เป็นฮาลาลแล้วเราก็รวบรวมไปฐานข้อมูลถ้าเกิดผู้ประกอบการเขาอยากใช้เขาก็จะเข้าไปในระบบไปค้นหาข้อมูลอย่างเช่นต้องการใช้กลีเซอไรด์กลีเซอรีนเขาจะรู้เลยว่ากลีเซอรีนตัวไหนที่ฮาลาลสามารถใช้ได้บ้างนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีพวกนวัตกรรมสบู่ดินก็คือเป็นสบู่ที่ใช้ชำระล้างในยิปก็คือสมมติถ้าเกิดโรงงานเราเนี่ยมีการปนเปื้อนสุกรหรือว่าคนงานในโรงงานเรากินหมูมาก่อนอยากจะเข้ารายการผลิตจะต้องมีการล้างด้วยสบู่ดินเราก็ทำเป็นนวัตกรรมขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ ไหนๆผมก็ได้สนทนากับนักวิทยาศาสตร์นะฮะคุณอนัทถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อยากจะชวนคุยเรื่องโควิดสักหน่อยนะครับผมอยากทราบว่า
ครับผม ครับผม ได้ครับ
ผมได้ไปอ่านในเพจของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมานะครับความจริงแล้วฮาลาลเนี่ยก็มีส่วนที่ไปเชื่อมโยงกับวัคซีนด้วยเนาะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คืออย่างมันมีเคยมีประเด็นช่วงนิดช่วงที่วัคซีนกำลังเข้ามาใหม่ๆนะเมื่อต้นปีก็คือเหมือนว่ามีข่าวหรือว่าในวัคซีนเนี่ยมีเจลาติน
ครับ
และคนและเจลาตินส่วนใหญ่มาจากสุกรนะครับก็คือเหมือนว่าแต่ตามจริงแล้วเนี่ยจากที่เราได้ตรวจสอบเนี่ยก็คือในของที่เขาเคลมไปก็คือของซีโนแวคเนี่ย
ครับ
ของจีนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ยอมบอกส่วนผสมคนก็เลยเหมือนว่าไปตัดสินว่ามีเจลาตินแต่หลังจากที่เราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเราไปคุยกับนายแพทย์ยงไปคุยกับทางอย.เขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของเจลาตินใน ใน
วัคซีน
ผลิตภัณฑ์วัคซีนแต่สมมุติว่าถ้าเกิดมีก็คือถ้าเกิดมีเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคือถ้าเกิดต้องการตรวจวิเคราะห์ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของเราก็สามารถตรวจวิเคราะห์ได้นะครับก็คือเรามีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่จะมา
ฮะ
support เพื่อ คลายข้อสงสัยหรือคลายความไม่สบายใจของผู้บริโภคนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดเป็นคนมุสลิมกำลังฟังอยู่เนี่ยถ้าเกิดมีประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนหรือเรื่องสิ่งต้องห้ามในอาหารเนี่ยส่งมาให้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลวิเคราะห์ข้อมูลได้ครับ
ครับผมก็ยังทำการบ้านนะไปส่องในเพจมาพอสมควรผมเห็นมีรายการ
ครับผม ครับผม
วิถีรอมฎอนด้วยนะครับก็คือมีการสื่อสารงานวิจัยผ่านโซเชียลมีเดียนะครับผมอยากทราบว่าไอการสื่อสารงานวิจัยของศูนย์เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างศูนย์ให้ความสำคัญยังไงบ้างกับการสื่อสารครับ
ใช่ครับ ครับผมนะครับก็อย่างไรที่ทราบก็คืออย่างรายการเพิ่งจบไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับก็คือเป็นรายการที่ค่อนข้างได้รับความนิยมจากชาวมุสลิมเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของรายการเนี่ยจะเป็นการเอาอาจารย์นักวิจัยรุ่นใหม่มานำเสนอเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับมี4ช่วงด้วยกันมีทั้งสาระพาไปเที่ยวศึกษาวัฒนธรรมเหนือใต้นะครับหัวใจหลักก็คือเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็คือเรามองว่าการประชาสัมพันธ์หน่วยงานนะครับรวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนเนี่ยเอาเรื่องใกล้ๆตัวเนี่ยมาทำให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ยสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้แล้วก็สามารถที่จะให้เขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราเสนอไปในรูปของรายการนะครับมันก็สามารถที่จะเอาองค์ความรู้เนี่ยมาต่อยอดมาสร้างสังคมที่ยั่งยืนให้กับสังคมได้นะครับผมคิดว่าหัวใจหลักก็คือของรายการนี้คือการถ่ายทอดองค์ความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนนั่นเองครับ
ครับ ครับวันนี้สนทนากับคุณอาณัฐนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Strip Test นะครับชุดตรวจก็ทำให้ผมทราบไปมากกว่าว่ามันไม่ได้มีผลเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของอาหารเท่านั้นนะครับหรือว่าไปแตะเกี่ยวกับด้านหลักการศาสนาหรือว่าสุขอนามัยเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศหลักๆเลยนะครับมันมีความสำคัญมากจริงๆไงก็วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับคุณอาณัฐเด่นยิ่งโยชน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ให้เกียรติจุฬาปริทรรศน์ในวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผม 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 ครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
ครับพบจุฬาปริทรรศน์ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.คุณผู้ฟังสามารถฟังย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์วิทยุจุฬา curadio.chula.ac.th และแอปพลิเคชัน Joox ครับชยากรกำโชคลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัยในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:00 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป